เธอนั้นคงอยู่ใต้มนต์ลวงหลอกวิ่งเข้าไปนี่ยังไงก็ไม่รอดชีวิตเธอไปซ่อนถึงความผิดวิ่งเข้าไปนี่ยังไงก็ไม่รอดเมื่อความจริงที่เราใฝ่หาอย่างที่เธอขอมาทำลายแสงสว่างทำลายทุกการแสดงเหล่านั้น ว่าแสงจากสปอตไลท์ทำเธอบอด ว่าว่าโอ้
ตกด้วยนะได้ยินไหม
ก็ได้ยินเหมือนกันใน NEW smart
เออมีคนใหม่สมาชิกหน้าใหม่ที่จะมาจัดการกับพวกไก่นั่นก็คือ
ผมชื่อว่าแมทเทโอคิวโดสปีคิ
เป็นใครเนี่ย
เราอุบัติเอ้ยเราเกิดอุบัติเหตุ เครื่องบินตกแล้วนายเป็นใครอ่ะ
ผมฉันชื่อบัดดี้นะ
หัวหน้าครับเราเห็นคนอยู่ตรงนู้นน่ะยิงเลยไหมยิงไปเลยดิอะไรก็ช่างยิงมันเลยอย่าให้มันเข้ามาในกำแพงนี้ได้รับทราบ
กำแพงเล็กมาก
ทุกคนสู้มันเลยยิงใส่มันเลย ไปแล้วยิงใส่มันเลย
มันมาแล้ว
โอ้ไม่นะตอนนี้ไก่ระเบิดมันก็คือรถถังไงล่ะ ตอนนี้เพชรได้ทำประโยชน์ได้ดีมาก เพชรระเบิดพวกไก่ แล้วแต่เราสามารถทะลวงกำแพงนี้ได้แล้ว โอ้ไม่นะตอนนี้พวกไก่มันมาเยอะมากเลย
เกิดอะไรขึ้นนะ
ตอนนี้เราต้องรีบๆยิงไปก่อน
เกิดอะไรขึ้นอ่ะแหลกมาก แหลกแล้ว
ฆ่ามันเลยตอนนี้พวกไก่มัน
จับจับนั่น
เริ่มหายไปหมดแล้วแล้วเริ่มได้เปรียบแล้วทุกคน ตอนนี้
ว่าเราเลิกดีกว่าเลิกถือระเบิด
ตอนนี้รู้สึกว่ามันเริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ยพวกไก่แล้วเริ่มจนมุมแล้ว เทพเจ้าช่วยที อืมนายเจอนายป่านั้นหรือ อืม ฉันว่านายควรกินธาตุนี้นะ
ไหน
โอเคเดี๋ยวฉันจะให้นายกินเดี๋ยวนี้แหละฉันขอไป สกัดให้มันเป็นน้ำก่อน ตอนนี้พวกไก่มันมากันแล้วตอนนี้พวกไก่มันมาแล้วทุกคน ทุกคนตอนนี้ทุกคนรีบๆลงกระดังยิงไปเลย ระเบิดน้ำ ไม่นะตอนนี้เราโดนระเบิดจากพวกไก่ของรถถังแต่ว่าพวกมันตายหมดแล้ว ว่าพวกไก่น่าจะโผล่มาอีกแน่เลย เดี๋ยวเราแยกกันตรงนี้นะนายไปสวนนู้นส่วนฉันจะไปทางนี้นะ โอเค
ได้
โอเคงั้นก็ let's go นี่ลูกน้องแยกกันเป็นสองส่วนนะ รับทราบครับ เดี๋ยวเราต้องแยกเป็นสองส่วนเพราะมันจะลุมพวกเรามันใช้แผนฉันรู้ฉันมองออก แล้วเราก็จะใช้แผนเหมือนกัน กระสุนน้ำ เริ่มปฏิบัติการระเบิดได้ ฟ้าผ่าน้ำ
มันยังไม่เอาธาตุเอาจากกล่อง
โอ้ my god พลังของ NEW smart มันให้สุดยอดไปเลย มันเป็นฟ้าผ่าน้ำและไก่มันก็อยู่ในนั้น แล้วหลังจากนั้นมันก็จะ จมน้ำแล้วก็ตาย พลังเป็นอะไรได้อย่างนี้เนี่ยสุดยอดไปเลย ไก่ว่ายน้ำเป็นไม่ใช่เหรอ แต่ว่าน้ำของ NEW smart skill นั้นมัน มันเหนียวมากเลยนะ แต่มันเถอะแต่มันก็มีไก่ที่ไม่ได้โดน skill นั้น ไม่นะทุกคนพวกไก่มันมาเพิ่มขอกำลังเสริมด่วนพวกไก่มันมาเยอะมากเลย อ่าฮะพวกหมาจะจะจัดการว่าได้หมดแล้ว ไม่ต้องห่วงฉันมาช่วยแล้ว
ฉันคิดใส่เกิดจาก
โอ้ไม่นะมันมากันเยอะมากเลย ทุกคนสู้มันไปอย่าไปกลัวมัน มันมาเรื่อยๆเลยทุกคน ธาตุน้ำ เลเซอร์น้ำฉันมาช่วยแล้วอาทิตย์ พวกไก่มันมาเยอะมากเลย แต่ก็ไม่เป็นไรทะลวงมันเลย รู้สึกว่าหัวหน้าอาทิตย์สายบูมาก สวัสดีเจ้าอาทิตย์ถ้าฉันฆ่าแกได้ฉันจะได้เลื่อนยศ ฉันจะใช้ ปืนสลายพลังนี่แหละ ฉันจะฆ่าแกแล้วนะ ตายซะ อ้า ยิงไม่ทัน
ยืนได้ยิน
เฮ้ย ไอ มีเวนพีเอสห้ามันอยู่ตรงนั้นน่ะ ไปจัดการมันเลย
ถ้าเกิดเราใช้สีใช้เคี้ยวค้อนเนี่ยมันอาจจะปลิวก็ได้นะเราอะ กระเด็นเนี่ย
ปิวอะไร ฉันไม่ปิวง่ายๆหรอก อ้าวไม่ต้องมาเกรงใจกันหรอก ฉันจะฆ่าแกอยู่นี่แหละ นี่คือลานประหาร ตายซะเถอะ มาดูทีโก โอ้ย แก ตายซะ ฉันยิงไม่โดนน่ะ เอ๊ะ เรายิงมันไม่เข้าแล้วเนี่ย แกมันหินเกินไปแล้ว ใครมีปืนสลายพลังบ้าง มันอยู่ เอ่อ ตรงศพคนที่ตายไปแล้ว อ๋อ มันตายไปแล้ว มันจะไปเอาได้ไงวะ ปืนมันก็สลายอยู่ด้วย แต่ฉันว่า หนีกันดีกว่าพวก อ่ะ นี่นายเห็นมีเว้นตรงนั้นไหม จัดการมันเลย รับทราบ โอ้ไม่นะ ยิงไม่โดน ไอ้นี่มันรู้ทันเหรอเนี่ย สงสัยตรงค้อนของมันสะท้อนแน่เลย โอ้ไม่นะ มันโผล่มาแล้ว แล้วปืนสลายพลังมันโหลดนานด้วย